เชียงใหม่ตามไปกินคลิปนี้เราอยู่กันที่ Tenyo Ramen ชาคาริกิ 432 ติ้งปาร์คเชียงใหม่ ร้านอยู่ชั้น 2 นะทุกคนขึ้นลิฟต์มาแล้วก็จะเห็นบรรยากาศญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบนี้กันเลย บรรยากาศร้านตกแต่งเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยทุกคน เราเข้ามาดูข้างในกันดีกว่า หน้าตาของเมนูมีหลายอย่างมากๆเลยทุกคน แล้วนี่ก็คือเมนูของราเมง เริ่มต้นกันด้วยเซตแรกเลยทุกคน เซตซาซิมิน่ากินมากๆ อันนี้เป็นแกงกะหรี่ รสชาติเข้มข้นอร่อยมาก ที่นี่เป็นร้านราเมงกระเทียมที่มีประวัติยาวนานมากกว่า 35 ปีจากเมืองโอซาก้าเลยนะทุกคน และตอนนี้เขาก็มาบุกเมืองไทยแล้ว แต่ละเมนูที่เขามาเสิร์ฟเราพิถีพิถันมากหน้าตาน่ากินมากๆ และรสชาติก็อร่อยมากๆด้วย อันนี้เป็นนกโคสึคิเมน เส้นราเมงที่เสิร์ฟแยกจากน้ำซุปปลาป่นหลากหลายชนิด วิธีทานให้จุ่มเส้นราเมงลงในน้ำซุป และลิ้มรสส่วนผสมของรสชาติที่แสนอร่อย ส่วนน้ำซุปที่เหลือเราก็เอาข้าวใส่ลงไปแล้วก็ผสมกับผักแบบนี้แหละ ที่ร้านยังมีเมนูอร่อยๆอีกหลายอย่างเลยนะ ติดตามโปรโมชั่นทางเพจของร้านกันได้เลย ถ้าเชียงใหม่ให้เชียงใหม่ตามไปกินนะ